ครับ
สองหนุ่มกับซีรีส์เรื่องแรกเลยไหมคะ
เป็นเรื่องที่2
เรื่อง เรื่องที่สองครับ
แต่ว่าซีรีส์แรกเป็นซีรีส์2 EP
เรียกว่าซีรีส์น้ำจิ้ม
อ่า
<chuckles> น้ำจิ้มครับ
มาออกมาตอนปีที่แล้วครับ The Renovation
ใช่ออกมาลองดูก่อนแล้วก็แฟนคลับชื่นชอบเราก็เลยได้ปล่อยตัวเต็มออกมาซีรีส์นี้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นภาคต่อกันนะครับ
อืม ใช่ครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
อ่ะ
ใช่
เรื่องนี้เป็นยังไงสำหรับเราสองคน
โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกเลยก็เตรียมการบ้านอย่างหนักครับมีการซ้อมประมาณเป็นเดือน2เดือนเลยครับกว่าจะได้ซีรีส์ตัวนี้ออกมาครับ
หนักมากครับ ก็เป็นการถ่ายที่ค่อนข้าง พวกเราคือมือใหม่สำหรับ
ใช่
การเข้าวงการนี้ก็คือ การถ่ายทำมันก็จะแอบ culture shock นิดนึง เพราะว่ามันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไล่ถ่ายยาวถ่ายถ่ายปุ๊บจนถึง4-5 ทุ่มพอเราจะกลับบ้านไปอาบน้ำล้างหน้า
<chuckles>
อ่านบทอีกก่อนจะได้นอนอีกวันนึงได้มาอีก
วันรุ่งขึ้นก็มาอีก
แล้วเราต้องวน loop นี้อยู่ประมาณ2-3 เดือน3-4 เดือนเหมือนกันครับก็แอบช็อกอยู่ตอนแรกแต่ก็
ใช่ครับ แต่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกที่ได้ลองครับแล้ว
ดีครับ สนุกมากครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
เห็นว่าเป็นเรื่องราวของคุณพ่อทั้งสองคน
ใช
ใช่
่
ในฐานะที่เราเองก็ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์นี้
<chuckles>
เป็นยังไงบ้างตอนมาเลี้ยงลูก
โอ้โฮ
ให้พี่ที่อายุเยอะกว่าตอบดีกว่าเออ
เฮ้ย คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนแต่ว่าเราก็รักเด็กๆครับชอบเล่นชอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วก็นักแสดงในค่ายของเราน้องมาวิน
อืม ครับ กับน้องเรอา
ใช่ทั้งสองคนก็น่ารักมากๆแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบ <tsk> เหมือนเป็นคุณพ่อจริงๆเลยอะคือน้องน่าเอ็นดูมากๆอะไรเงี้ยเราก็เล่นกับน้องตลอดก็สนิทกันครับแล้วก็ดีใจมากๆน้องเองก็ถือว่าจริงๆน้องมีประสบการณ์มากกว่าพวกผมอีกครับ
ถูกถ้าเรื่องการแสดงน้องน้องแบบ
แล้ว <chuckles> ใช่
เป๊ะกว่าเราเก่งกว่าเรา
ก็คือเป็นคุณพ่อที่ได้น้องช่วยสอนการแสดงกับพวกเรา
ใช่
ครับ
ร่วมงานกับเด็กๆค่ะ บางอย่างค่อนข้างจะ control ยากรับมือยังไงเตรียมตั้งรับมือยังไงคะตอนแรกเลยที่รู้ว่าต้องมาเล่นเป็น
อืม
อืม
พ่ออย่างเงี้ย
ตอนแรกผมว่าได้เวิร์กช็อปช่วยค่อนข้างเยอะจากครูต้านี่แหละครับก็
ครับ
เรียกผมแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันนะครับน้องน้องเรอาน้องผู้หญิงอยู่ฝั่งผมก็ผมก็ได้เข้าไปเวิร์กช็อปกับน้องเอาจริงๆคือน้องเก่งกว่านะ ทุกบททุกโยงทุกอย่างเนี่ยน้องแบบเป๊ะมากแล้วก็น้องสื่ออารมณ์ได้ดีมากมันช่วงนั้นแหละที่เราได้ทำงานด้วยกันแล้วมันทำ
<chuckles>
ice break แล้วก็เลยแบบผ่อนคลายขึ้นแล้วผมก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองว่าแบบการที่มันจะเป็นคุณพ่อแบบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันต้องมี character ยังไงต้องเวลาคุยกับลูกควรที่จะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างยากเพราะเราก็ห่างอายุห่างจากการเป็นพ่อค่อนข้างไกลเหมือนกันครับ
<chuckles> ครับส่วนน้องผู้ชายนะครับน้องเอราธรหรือว่าที่รับบทเป็นมาวินนะครับก็น้อง
ครับ มาวิน
energy ดีมากเลยครับก็คือเจอกันวันแรกก็สนิทกันเลยเหมือนแบบเป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นกันสนุกกันแล้วก็สนิทกันไวแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับราบรื่นมากเยี่ยมเลยครับ
ลุยๆมันๆ
ในส่วนของเนื้อเรื่องบ้าง
ครับ
ครับ
ของคุณพ่อ ฟาดฟันยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ
ฟาดฟันผมว่าเขาอ่ะ
ฟาดฟันมากครับผม <chuckles>
ผมจะไป เรียกว่าอะไรผมอะจะเข้าหาเขาตลอดเวลา
เข้าหา
อุ๊ย
ใช่
ใช้คำว่าเข้าหา
เข้าหาผมว่าเรียกลูกแรงแต่นี่ก็รับแรงเหมือนกันรับแบบรับแล้วปัดทิ้งอ่ะรับเสร็จแล้วก็โยนทิ้งอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
อ่าฮะ
คือใจเราแอบแป้วเหมือนกันนะ
ก็คือเขาทำผิดเหตุการณ์ก็คือในวัยแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาทำความผิดมหันต์ครั้งใหญ่หลวงกับเราทำให้เราเสียใจมากเราต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับกลับมาก็ยังจะมาเจอเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกเราอีก
ในเรื่องอ่ะ วัยรุ่น
อ่า
เราก็หนีแล้วหนีอีกเขาก็ยังตามมาเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยเราคงจะแบบ มีทีเด็ดอะนะครับ <chuckles>
อ่ะดูเนี่ยแค่ผมจะพูดผมยังพูดไม่ทันเลยแล้วในเรื่องผมจะง้อเขายังไง
เราต้องไปติดตามชมครับ
ต้องไปดูครับต้องไปดู
เห็นเมื่อกี้ทางผู้จัดบอกว่าโอ้โห love scene นี้ เด็ดมากถึงระดับปริญญาเอกเลยยังไงคะ
<chuckles>
ปริญญาเอก
คู่เราอาจจะไม่ถึงปริญญาเอก
อ่ะ พวกผมให้คำนิยามกันเองนี่ไม่มีใครตั้งให้ผมแล้วผมให้กันเองตอนที่ไปดูเขาเล่นกันครับผมอ่ะคิดว่าผมกับพี่ก๊อฟอ่ะมันแบ่งเป็น3ระดับใช่ไหมครับคือมีช่วงเรียนช่วงที่โตขึ้นมาหน่อยเรียนมหาลัยกับช่วงวัยทำงานเนี่ยเราแบ่งกันว่าช่วงเรียนเราเป็นเหมือนประถม
ใช่
ประถมมัธยมต้นอะไรนี้
ก็แบบน่ารัก ๆจุ๊บ
ใช
หอ่มแก้ม อะไรอย่างงี้นะครับ
พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราให้มันเป็นมัธยมปลายมหาลัยอยากรู้อยากลองแล้วก็จะมีวัยผู้ใหญ่ที่เป็นปริญญาตรี
วัยอยากรู้อยากลอง <chuckles> เออ อันนี้ก็จะโรแมนติกขึ้นมาหน่อย ก็ของคู่เราจะเป็นแบบครบรสนะครับ
ใช่ ครบรถ แล้วก็ของคู่นู้นอ่ะ
อ่ะ
หืม
<chuckles>
เลยปริญญาตรีไปอีก
ก็คือ แซ่บทุก EP จริง ๆ ครับผม
ปริญญาโท2ใบปริญญาเอก 1ใบ
<chuckles> ครับ
เรื่องเราพอได้อยู่ด้วยกัน จนถึงขนาดนี้แล้วสนิทกันแค่ไหนคะ
โอ้โฮ สนิทกันมากครับ ก็เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจ
จริง
<chuckles>
อันนี้จริงนะครับแบบบางทีเราเล่นlove scene แล้วกันยกตัวอย่าง love scene แล้วกันบางทีเราเนี่ยไม่ได้เตรียมมันก่อนเข้าไปเลยนะครับเราก็รู้กันว่าเราได้ทำแบบนี้ได้ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วก็แบบไม่ต้องพูดแล้วอ่ะคือมันเข้าไปมองแล้วก็จับจับจับนิดนึงก็เข้าใจแล้วว่ามันต้องไปประมาณนี้
ใช่ อืม ใช่ก็ค่อน
จับมือจับไม้จับมือจับตัวอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็พอจะเข้าใจแล้ว
อุ๊ย <chuckles> จับคออะไรอย่างงี้ เออครับผมก็เอาตรง ก็ค่อนข้างไว้วางใจ
ใช่ใช่
ครับผม ซึ่งกันและกันครับ แรก ๆ สมัยเรื่องที่แล้วอาจจะแบบเกร็งมาก
โอ้
เราค่อนข้างต้อง ice breaking ประมาณหนึ่ง แต่ว่าพอเรื่องนี้ก็สบายใจมาก ๆ ครับ
ง่ายขึ้นเยอะครับลื่นไหลไหลลื่น
ใช่ลื่นไหลครับผม <chuckles>
อยากให้ความสบายใจอ่ะมันสบายใจแบบไหนยังไง
อุ๊ย
เวลาอยู่ด้วยกันเวลามาทำงานด้วยกัน
เอาจริงๆนะผมไปเล่นกับคนอื่นอ่ะผมนี่เกรงแบบเกรงเหงื่อแตกเลยนะ
อา บทเขาต้องมีไปแบบ
โอ้
แวะ แวะกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวได้ดูในเดี๋ยวได้ดูกันจะได้เห็นแล้วผมอ่ะเกรงเลยแบบเหงื่อแตกเลยตอนถ่ายอ่ะแบบอย่าเข้ามานะอย่ามาจับ
เออ <chuckles> <laughs>
อย่ามาโดนตรงนั้นอย่ามาโดนตรงนี้อย่าแต่พอเล่นกับคู่เราอย่างเงี้ยอะไรก็ได้แค่มันคืออยู่ในบทบาทแล้วมันคือแบบ
ครับ ก็คืออยากให้มันทำออกมาดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นเพราะบทบาทหรือเป็นเพราะอะไรคะ
อุ๊ย บทก็ด้วย
พี่กอบด้วยเอาจริงๆถ้าเกิด
ปีเตอร์ก็ด้วยจริง ๆครับถ้าไม่ใช่ปีเตอร์ไม่ก็
อาจจะ
<laughs> ครับแหม
ถ้าไม่ใช่ <laughs> ถ้าไม่ใช่พี่กอฟก็แอบคิดว่าแอบยากน่าจะทำงานยากกว่านี้
ถามจี้จังเลยครับเนี่ย โอ้โฮ <chuckles> ครับ
มากมากเลยแหละแต่พอเป็นพี่กอฟเนี่ย ก็ สบายใจ
สบายใจครับ
แล้วพี่ก๊อฟอ่ะ
เหมือนกันเลยครับ
อันนั้นเราคำตอบแล้วก็คิดคำตอบไม่ออก
<laughs> ถ้าต้องเล่นกับคนอื่นนี่อาจจะคิดหนักอยู่ครับว่าอาจจะต้องบอกผู้จัดว่า
อืม
เอ๊ะ ยังไงดีได้ถึงไหน อะไรอย่างเงี้ย คงต้องมีการคุยกัน เพราะเราก็แอบกลัวอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเป็นปีเตอร์ก็สบายใจครับ ถึงไหนถึงกันครับ
พูดอีกก็ได้นะพูดอีกเยอะๆก็ได้นะอ๋อโอเคโอเค
<chuckles> พอแล้วๆ
support กันยังไงบ้างอะในการ ใน part ต่างๆ
อืม
รู้ support ตั้งแต่ได้บทแล้วนะครับ
ใช่ครับได้บทปุ๊บคุยกันก่อนเลยแบบเฮ้ยปีเตอร์
คือได้ คืออ่านบทครั้งแรกเสร็จโทรหาพี่ก๊อฟเลยพี่ก๊อฟมันขนาดนี้เลยวะ
<laughs>
คือเราต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมมันคือหนึ่งในบทบาทใช่ไหม
พอแบบอ่านบทแบบไม่กี่ EP ประมาณ2 EP เองครับ
อ่ะสอง EP
ใช่อ่านออนไลน์แล้วเราก็โทรคุยกันอีกประมาณ2ชั่วโมงนานนานกว่าอ่านบท จริงครับ
นานกว่ามากครับแต่พอมันเป็นพี่ก๊อฟเนี่ยเราพูดอะไรก็ได้ไงเราสบายใจที่แบบเออบทตรงนี้เราไม่โอเคเราไปบอก
ใช่ ใช่ อืมเราปรับตรงนี้ไหมเราแชร์กันไหมอันนี้อาจจะลำบากใจที่จะเล่นออกไปที่จะพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครูต้าได้ไหมบอกผู้กำกับได้ไหม ใช่ใช่ใช่ ใช่
พอเป็นน้องก็ยอมหมด
ไม่ต้องสลับกันเขาเป็นพี่ผมก็เลยยอมหมด
<chuckles> เฮ้ย
ในส่วนใหญ่ผมยอมพี่ก๊อฟนะครับเนี่ยไม่ใช่พี่ก๊อฟยอมผมนะ
<chuckles> ใช่เหรอ
เออ <laughs> ใช่
<laughs> ก็ยอมๆกันไปครับ
ผัดกัน
กับเรื่องนี้คาดหวังยังไงบ้าง
อืมจริงๆส่วนตัวของก๊อฟเองนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยครับ อยากแค่ว่าออกไปแล้วทุกคนชื่นชอบแค่นั้นเองเลยครับแบบ
อืม
เรียกได้ว่าสร้างความสุขให้กับทุกคนได้ก๊อฟก็พอใจแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรต่างๆตามมามากเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นโบนัสแทนประมาณนี้ครับ
ตอบพระเอกเกินเนาะโอ้
จริงก็แบบ
โหพระคุณพระคุณเจ้าพระคุณโอ้โห
คือลุ้นมากเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกของผมแล้วก็กลัวกลัวว่าแบบจะแสดงได้ไม่ดีทำให้คนดูแบบเอ๊ะมันไม่สนุกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้จัดเองปีเตอร์เองหรือว่านักแสดงทุกคนในค่ายก็เหมือนตั้งใจมากแล้วเขาก็แบบเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย
เอาดีๆตอบแบบในใจจริงๆอ่ะเอาแบบที่คิดจริงๆอ่ะ
ถูกแล้ว <chuckles> นั่นแหละ <chuckles> เพราะว่าจริงๆผมเป็นเภสัช
อ่าใช่ใช่
นะครับแล้วก็ทำงานเภสัชเป็นหลักแล้วก็ไม่เคยเรียนเรื่องของการแสดงอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วพอได้ลองทำมันก็ยากจริงๆครับคาดหวังแค่ว่าออกไปโอเคแบบทุกคนชื่นชอบก็พอใจมากๆแล้วอะครับ
พี่ก็หวังแค่นั้นผมว่าอยากให้ดังเอาจริง
<chuckles>
ผมอยากให้ดังเพราะว่าทุกคนจะได้ดูไงเพราะว่าในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความรักแบบรูปแบบเดียวมันมีหลายรูปแบบมากทั้งผู้ใหญ่แบบครอบครัวที่แบบ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ support ลูกยังไงคนรักกันเขา support กันยังไงคนที่รักกันแต่แบบเรื่องสถานะต่างกันมากอายที่จะมีคนนี้เขาจะต้องแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยมันมีหลายรูปแบบมากๆครับก็เลยอยากให้ดัง
อยากให้ดังทุกคนดูก็จะได้ข้อคิด
จบ ถูก
อะไรกลับไปครับ
ให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง RELOVED นะครับเริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับ
Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมครับ
on air ที่ช่องวัน31เวลา 4 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เลย
ครับผม
โดยเริ่มเสาร์นี้วันที่29พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับแล้ว
และใครที่แบบอยากดู uncut แบบจุกๆ NC ที่เราโม้กันไว้เมื่อกี้
<laughs>
ไปตัดสินกันได้เลยนะครับในไอฉีครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ
5 ทุ่มครึ่งนะครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
insert ก่อนลูก
ได้เลยครับ